ครับสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมก็ จะมาสาธิตในการใส่ปูนขาวนะครับนี่ครับปูนขาว ไดโนไมต์นะครับ ใส่ต้นทุเรียน ป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินนะครับ แล้วผมก็ก่อนหน้านี้ก็ใส่จุลินทรีย์ไปแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ รอบๆโคนนะครับ ใส่ไม่เยอะครับ สองกำหยิบ นะฮะ ใส่ทั่วๆบริเวณ ปรับสภาพดินได้ด้วยนะครับ ไล่แมลงไล่พวกเพลี้ยครับ นี่ครับ ครับผม ทุเรียนอันนี้ ต้นนี้ผมปลูก ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ผมใส่ปูนขาวไดโนไมต์นะครับ ผมปลูกเป็นชุดๆครับชุดละ เจ็ดแปด ต้น เริ่มปลูกตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมขึ้นไปไปเรื่อยๆ ตอนนี้แปลงนี้ก็เนื้อที่ก็ สองไร่ เกือบสองไร่แล้วครับ สองไร่เกือบสามไร่ผมปลูกไป ห้าสิบต้นนะครับทุเรียน ดูครับ ใส่ปูนขาว ห้าสิบต้นนะครับเนี่ย เมื่อวานนี้ใส่จุลินทรีย์ไป นี่ครับ ใส่จุลินทรีย์ซื้อมา กระสอบละสามร้อยบาท ปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปสามร้อยบาท ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กระสอบละสามร้อยบาท หลุมละหนึ่งกำมือเนี่ยครับ วันนี้ก็มาใส่ปูนขาว ได้ดอกไม้ ครับผม แล้วผมก็ใส่ อี เอ็ม ทุกอาทิตย์นะครับ อี เอ็ม จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม ผสมกากน้ำตาล นะครับ ในการ ผมมือใหม่ในการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทดสอบในบ้านก็ มีตายมีอะไร เยอะแยะไปหมดอันนี้ ผมมาปลูก แบบ ยุคใหม่นะครับ ยุค ประสบการณ์จาก YouTube แล้วครับ เอามาปลูก พอในช่วงนี้ก็ โควิดนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร จาก จากเด็กโรงแรมห้าดาวก็กลับมาสู่บ้านเกิดก็มาปลูกทุเรียนครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ นี่นะครับชีวิต วงจรชีวิตนะครับ ในการปลูกทุเรียนก็ ดีกว่าอยู่เฉยๆ ศึกษาไปนะครับ อันนี้แตกยอดได้ดีมากครับเนี่ย อันนี้ผม ผมซื้อเขาบอกว่าต้นละสี่ร้อยบาทต่อไปต่อมาได้ น่าจะ สามร้อยสามสิบบาทถ้าจำไม่ผิดในต้นนี้ อันนี้ แตกยอดดีมากเลยครับเนี่ย สูตรผมใช้ตาม อินเทอร์เน็ตที่เขาพากันปลูกกันนะครับ ใช้ใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม ผสมกับน้ำตาลเนี่ย ทุกอาทิตย์นะครับ รดทุกอาทิตย์ รดแต่ใบ แล้วก็ นี่เพิ่งจะมาใส่ ปุ๋ยอินทรีย์เมื่อวานนี้ครับ หลุมละหนึ่งกำมือซื้อมากระสอบหนึ่งสามร้อยบาท แล้วก็หว่านด้วย ไดโนไมต์ปูนขาวฆ่าเชื้อไปด้วยครับ ป้องกันเชื้อ นะครับ เห็นไหมครับ อืม แล้วก็จะรดน้ำนะครับทีนี้ แตกยอดได้ดีนะครับนี่แตกยอดได้ดี นี่นี่นี่แตกยอดได้ดี เห็นไหมครับ แล้วอันนี้เพิ่งปลูกไปวันแม่นะวันแม่สิบสองสิงหานี่ครับนี่ฮะติดตามดูนะครับตอนซื้อมาใบเหลืองนะครับนี่ อันนี้ก็เริ่มจางนะครับ พอใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม ไปเริ่มจางขึ้นจางขึ้น ดีขึ้นครับดีขึ้น ติดตามไปเรื่อยๆครับ ผมซื้อมายังไม่ตายสักต้นนะครับเนี่ย ปลูกวันแม่ ครับผม โปรดติดตาม คลิปต่อไปนะครับผมจะทำเรื่อยๆนะครับการปลูกทุเรียนของผมนี่ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับผมอายุวัณโณสุขังพลัง